สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาการบริหารการขายตรงนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้วนะคะ ในเรื่องการวางแผนการขายค่ะ คราวนี้ภาพรวมของการบริหารงานการขายนะคะ เป็นงานศาสตร์ศิลปะที่ผสมผสานระหว่างการวางแผนการเชิญกลยุทธ์นะคะ การจัดทีมงาน การสร้างแรงจูงใจอย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคที่ธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ย ผู้บริหารต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในทุกมิติของการดำเนินงานนั่นเองนะคะ ซึ่งหัวข้อที่ต้องการศึกษาในเรื่องนี้ก็จะเป็น 1. การวางแผนและกำหนดเป้าหมายการขายค่ะ 2. ค่ะ การจัดการแผนการตลาดและแผนรายได้ค่ะ 3. ค่ะ การสร้างและพัฒนาทีมขายมืออาชีพ และ 4 ค่ะ เทคนิคการกระตุ้นและการสร้างแรงจูงใจนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการวางแผนและการกำหนดเป้าหมายการขายนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อันที่ 1 ค่ะ การกำหนดเป้าหมายนะคะ ซึ่งเป็นเป้าหมายเนี่ยต้องชัดเจนนะคะ วัดผลได้แล้วก็เกิดความท้าทาย เป็นไปในตามหลัก SMART Goal นะคะ เพื่อกำหนดเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง มีกรอบเวลา และสามารถสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กรได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ การวางแผนระยะสั้นและยาวนะคะ เป็นการแบ่งการดำเนินงานแผนตามรายเดือน รายไตรมาส และรายปีค่ะ พร้อมกำหนด KPI นะคะ เพื่อติดตามผลและกลยุทธ์ได้ทันท่วงทีนั่นเองนะคะ ซึ่งการกำหนด KPI เนี่ยเป็น performance ที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเราจะทำยังไงให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้นะคะ มีกลยุทธ์อะไรแล้วก็กลยุทธ์ที่เราวางไว้เราทำถึงเป้าหมายอันนั้นไหมนะคะ และ 3 ค่ะ การวิเคราะห์การตลาดนะคะ เป็นการศึกษาข้อมูลด้านการตลาดไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งนะคะ พฤติกรรมผู้บริโภค เพื่อกำหนดกลยุทธ์ที่เหมาะสม ใช้ข้อมูลเชิงลึกในการวางแผนการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ การวางแผนที่ดีนั้นนะคะ ซึ่งมันจะเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จของผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารเนี่ยต้องการมองเห็นภาพรวมและรายละเอียดพร้อมกันนะคะ เพื่อสร้างแผนงานที่มีประสิทธิภาพ และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นั่นเองนะคะ การวิเคราะห์การตลาดเนี่ย ถ้าเรารู้ราคาคู่แข่งรู้จุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละคู่แข่งนะคะ ถือว่าเรามีชัยเกินครึ่งในการที่จะเป็นคู่แข่งขันในด้านธุรกิจครับ ในด้านธุรกิจเลยนะคะ แล้วคราวนี้องค์ประกอบของเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพมีอะไรบ้างนะคะ อันที่1นะคะ specific นะคะ หรือการเฉพาะเจาะจงนะคะ เราต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าต้องการบรรลุผลอย่างไร ทำอะไรเมื่อไหร่นะคะ เพื่ออะไร เพื่อเป็นแผนนะคะ เพื่อว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งที่ เราวางแผนเนี้ย สำเร็จไหม หากว่าเราทำอะไรโดยที่ไม่ได้วางแผนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ผลลัพธ์นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังมากพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการวางแผนกำหนดเป้าหมายนะคะ ว่าจะเริ่มอะไรวันไหนเมื่อไหร่ให้มันชัดเจนไปเลยนะคะ อันที่2วัดผลได้นะคะ ต้องมีตัวชี้วัดที่ชัดเจน สามารถติดตามความก้าวหน้าและประเมินผลได้ค่ะ มีตัวเลขคอยกำกับ ไม่ว่าจะเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะคะ ที่เราทำได้นะคะ เช่น เราไปเยี่ยมลูกค้า เพื่อจะไปเสนอขายจำนวน 10 รายนะคะ เราสามารถปิดจบหน้างานได้กี่ราย คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้คือเป็นตัววัดผล ที่แบบ ง่ายๆ แล้วก็เห็นภาพนะคะ อันที่3 การบรรลุผลนะคะ เป็นเป้าหมายท้าทายแต่สมจริงนะคะ สามารถทำได้จริงที่เท่ากับมีทรัพยากรเท่าที่มีนะคะ เช่นในทีมงานมี พนักงานขายอยู่ 10 คนนะคะ แบ่งเป็นฝ่ายต่างๆแล้วจะมีทีมออกตลาดหาลูกค้าอยู่ 2 คนถึง 3 คนนะคะ ออกกี่บ้านต้องการในคาดเป้าหมายเดือนนี้กี่ล้านกี่รายนะคะ ก็สามารถระบุเป้าที่มันเป็นจริง แต่ก็มีความท้าทายได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรนะคะ ต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ขององค์กรด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ การกำหนดกรอบเวลานะคะ ต้องมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนตามให้บรรลุตามเป้าหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ไตรมาส หรือ 1 ปีนะคะ ฉะนั้นนะคะ การใช้หลัก SMART Goal นะคะ ช่วยให้ทีมขายนะคะ มีทิศทางที่ชัดเจน สามารถมุ่งเน้นพลังงานและทรัพยากรไปในจุดที่สำคัญที่สุด รวมถึง สร้างความรับผิดชอบและแรงจูงใจในการทำงาน เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันนั่นเองนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างเช่น ต้องการเพิ่มยอดขาย 25% ใน 6 เดือนเนี่ย โดยเพิ่มตัวแทน 50 คน และเพิ่มทักษะ พัฒนาทักษะทีม ปัจจุบันให้มันดีขึ้นนะคะ คราวนี้การจัดการวางแผนการตลาดของธุรกิจขายตรงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ 1 นะคะ การออกแบบแผนรายได้นะคะ ซึ่งแผนรายได้ที่ดีเนี่ยต้องมีความสมดุลระหว่างการให้รางวัลกับความยั่งยืนของธุรกิจด้วยนะคะ โดยต้องครอบคลุมทั้งรายได้จากการขายส่วนตัว โบนัสจากทีม และประสิทธิภาพต่างๆที่กระตุ้นให้ตัวแทน มุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจระยะยาวค่ะ ต่อมานะคะข้อที่2นะคะโครงสร้างค่าคอมมิชชั่นนะคะ เป็นการกำหนดค่าคอมมิชชั่นที่เป็นธรรมและแข่งขันในด้านการตลาดนะคะ มีระดับชั้นที่ชัดเจน สร้างแรงจูงใจในการเติบโตและสร้างทีมค่ะ พร้อมทั้งนะคะ มีระบบการคำนวณที่โปร่งใสและก็เข้าใจง่ายค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ โบนัสและรางวัลค่ะ จัดทำโปรแกรมรางวัลที่หลากหลาย ทั้งรางวัลระยะสั้นเพื่อกระตุ้นยอดขาย และรางวัลระยะยาว เพื่อสร้างความผูกพันนะคะ รวมถึงรางวัลพิเศษสำหรับผู้บรรลุเป้าหมายที่โดดเด่นค่ะ
สวัสดีครับครับ
ซึ่งแผนการตลาดที่มีประสิทธิภาพนะคะ
อยู่ตามบ้านครับ
ต้องสร้างความชัดเจนให้กับตัวแทนขาย สามารถคำนวณรายได้ได้อย่าง
เอาหมอไม่ทันแล้วว่าแต่ว่า
ได้ง่ายมีความมั่นใจนะคะและเกิดความพยายามของตน
อยากจะให้ผอเห็นว่า เดี๋ยวผอไม่ทัน
ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นธรรมนั่นเองค่ะ
ไม่เขาดันทุลังให้ส่งให้
เราจะมาพูดถึงประเภท ของแผนรายได้ในธุรกิจขายตรงนะคะ อันที่1นะคะ Unilevel Plan นะคะ เป็นโครงสร้างแบบเส้นตรง ตัวแทนสามารถสร้างทีมได้ไม่จำกัดในแนวกว้างนะคะ
ครับแต่ว่า
เหมาะสำหรับธุรกิจที่ต้องการ
ยังไงก็อย่าทำร้ายผอผมนะ
ขยายฐานตัวแทนอย่างรวดเร็วนะคะ
ผมบอกเลยเรื่องไง
อันที่2นะคะ Binary Plan นะคะ Binary Plan นะคะ เป็นโครงสร้างแบบทวิภาคี
เราเรียก
สร้างทีมได้2สายหลัก กระตุ้นให้เกิดความทำงานเป็นทีม
สตส
และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
โอเค
สร้างความสมดุลในการพัฒนาทีมนะคะ
งั้นเราตอบตอบเลยไม่แหละ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
แล้วอันที่3นะคะ ระบบโครงสร้างแบบแมทริกซ์นะคะ
ใช่
จำกัดจำนวนในแนวกว้าง แต่ไม่จำกัดความลึกนะคะ
ขอบคุณมาก
เหมาะสำหรับการสร้างองค์กรที่มั่นคงและก็ควบคุมได้ค่ะ คราวนี้ข้อควรพิจารณามีอะไรบ้างนะคะเป็นการเลือกโครงสร้างแผนรายได้ที่ต้องพิจารณาลักษณะสินค้า
เพิ่งไปสอบมาเมื่อ ถึงไหนอะไร
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมองค์กรและเป้าหมายของการเติบโตนั่นเองค่ะ
สอบพอครับ เคสอง
ต่อมานะคะ การจัดทีมการขายสรรหาและพัฒนา เป็นการสรรหาตัวแทนขายที่มีคุณภาพค่ะ การสรรหาเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะคะ ต้องมีกระบวนการคัดเลือก
ขอบคุณครับอาจารย์
ที่ชัดเจน ประเมินทั้งทัศนะ ทักษะ ทัศนคติ ความมุ่งมั่น ใช้หลักเกณฑ์ที่โปร่งใสและยุติธรรมค่ะ มีอะไรบ้าง ได้แก่ 1 นะคะ กำหนดคุณสมบัติและลักษณะของตัวแทนที่ต้องการค่ะ 2 นะคะ ใช้ช่องทางหลากหลายในการประชาสัมพันธ์ค่ะ 3 นะคะ จัดกิจกรรมพบปะและแนะนำธุรกิจอย่างสม่ำเสมอ และ 4 ค่ะ สร้างระบบการแนะนำที่มีประสิทธิภาพนะคะ
นั่งอยู่
เรามาดูทีละอันทีละตัวนะคะว่า 1นะคะการฝึกอบรมเบื้องต้นเนี่ยเป็นการจัดโปรแกรมปฐมนิเทศที่ครบถ้วน สอนทั้งความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กระบวนการขายและระบบงานค่ะ 2นะคะการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั้นคือการจัดอบรมเชิงลึกเพื่อพัฒนาทักษะการขาย การนำเสนอ และการบริหารจัดการธุรกิจค่ะ และสุดท้ายนะคะการให้คำปรึกษานะคะจัดระบบพี่เลี้ยงที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำให้แก่ตัวแทนใหม่อย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงการพัฒนาบุคลิกภาพตัวแทนขายมืออาชีพมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากอันที่1เลยค่ะ การมองทัศนคติเชิงบวกนะคะ การมองโลกในแง่ดี การมั่นใจในตนเองและผลิตภัณฑ์ การรักษาความกระตือรือร้นและแรงจูงใจค่ะ ข้อที่2นะคะ ความรู้และความเชี่ยวชาญค่ะ ความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรม และความต้องการของลูกค้า การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ทักษะความเป็นมนุษย์ค่ะ
ครับ
การตั้งใจฟังนะคะ ความเห็นอกเห็นใจนะคะ การสร้างความสัมพันธภาพที่แท้จริง
แบบอบรม
และ การบริการที่เหนือความคาดหมาย ต่อมานะคะ จริยธรรมและความซื่อสัตย์ การทำธุรกิจด้านด้วยความโปร่งใส ซื่อสัตย์ และคำนึงถึงผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลักค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ บุคลิกภาพภายนอกค่ะ การแต่งกายสุภาพ ท่าทาง น้ำเสียง และภาษากายที่สร้างความเชื่อมั่น การสร้างความประทับใจที่พบแรกพบที่ดีค่ะ ซึ่งการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ เป็นกระบวนการต่อเนื่อง ต้องมีการฝึกฝนและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ บุคลิกภาพที่ดีนะคะ จะสร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้าได้ค่ะ ต่อมาการกระตุ้นและการสร้างแรงจูงใจของทีมนะคะ อันที่1เลยแรงจูงใจด้านการเงินนะคะ อันที่2การยอมรับและความภาคภูมิใจค่ะ ด้านที่3องค์การและการเติบโตนะคะ อันที่4สภาพแวดล้อมที่สนับสนุนนั่นเองนะคะ กุญแจสำคัญนะคะ แรงจูงใจที่ยั่งยืนนะคะ มาจากการผสมผสาน ระหว่างรางวัลที่จับต้องได้ และก็การสร้างความหมายในการทำงานนั่นเองนะคะ หลักการบริหารงานขายตรงที่จะประสบความสำเร็จนะคะ 1ค่ะ การวางแผนอย่างเป็นระบบ กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ และวัดผลได้ พร้อมแผนปฏิบัติการที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นั่นเองค่ะ อันที่2นะคะ การสร้างแผนการตลาดที่ยั่งยืน ออกแบบโครงสร้างค่าตอบแทนที่เป็นธรรม โปร่งใส และกระตุ้นการเติบโตระยะยาว 3 ลงทุนในคนนะคะ สรรหาคนที่เหมาะสม พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และสร้างบุคลิกภาพมืออาชีพให้กับทีมค่ะ และ 4 นะคะ สร้างแรงจูงใจอย่างยั่งยืน ใช้เครื่องมือกระตุ้นที่หลากหลายทางด้านการเงิน และไม่ใช่การเงินเพื่อรักษาความมุ่งมั่นนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การบริหารงานขายตรงที่ประสบความสำเร็จ ต้องอาศัยการบูรณาการทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การวางแผนเชิงกลยุทธ์ การออกแบบระบบที่มีประสิทธิภาพ ไปจนถึง การพัฒนาและดูแลทีมอย่างใกล้ชิด ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวนะคะ แต่เป็นผลมาจากความมุ่งมั่นและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะนะคะ คราวนี้ผู้นำที่ยอดเยี่ยมนะคะ ไม่ได้สร้างตามแต่สร้างผู้นำคนใหม่นั่นเองนะคะ โอเคนะคะสำหรับบทนี้นะคะ บทที่3แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในบทถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ